วัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้บ้านไร่ภูหลวงประมาณ 10 โมงกว่าๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเช้านะคะ นี่ ภูหลวงอีหลีนะคะ นี่นะคะบรรยากาศก็ลมค่ะนะคะ ลมเหมือนเดิมค่ะที่นี่ นี่จ้ะ เดี๋ยวจะทำป่นปลากินนะคะ เช้าๆนี้ เดี๋ยวทำป่นปลากินค่ะ อากาศดีเช่นเคยนะคะ โอ้ อันนี้ต้นอะไรเนาะ ด่างๆนี่ค่ะ เริ่มสวยแล้วนะ แตกขึ้นมาเยอะแล้วค่ะ ดูด่าง สวยนะคะ ด่าง ใบด่าง อันนี้กล้วยด่างใหญ่แล้วนะคะ ทุกคน ใหญ่ขึ้นมามากๆเลย นี่จะใบเขาใหญ่มากเลยนะคะ นี่ ไม่รู้ด่างอะไรล่ะค่ะ แต่ว่าเป็นกล้วยด่างนะคะ สามต้นนี้ก็ใหญ่มากเลยค่ะนะคะ อ้าว มีลูกอีกแล้วนะคะนี่ ต้นกล้วยก็ขยายขึ้นมาอีกนะคะ หนึ่งหน่อ อันนี้คุณแม่ยังไม่ได้ขยายนะคะ นี่ เอ๊ะ ทำไมโค้งจังเลยเนาะ นี่ค่ะ ใบเขาใหญ่นะคะ อันนี้ เดี๋ยวถ้ามันเยอะเดี๋ยวคุณแม่ก็จะสอยออกนะคะ ใบ มีชีวิตชีวาสวยมากเลย เดี๋ยวไปดูต้มปลาก่อนค่ะ ไป นี่นะคะ ปลาช่อนต้มสุกแล้วเดี๋ยวจะป่นนะคะ เมนูเช้านี้นะคะ ปลาช่อนที่เราไปสูบมานั่นแหละค่ะนะคะ โอ้โห แมงอะไรเนาะมาบินบินนี่ จะต้มป่นนะคะ เมนูเช้านี้แต่เกือบจะเที่ยงแล้วนะคะ ยังไม่ทันกินข้าวเช้า เดี๋ยวมาดูต้มขี้เหล็กนะคะ ด้านหลัง ต้มไว้น่าจะได้กินเที่ยงนะคะ ขี้เหล็กก็น่าจะได้กินเที่ยง นี่นะคะ เราก็จะต้มอยู่สักประมาณสักสามสี่น้ำนะคะ ต้มให้สุกแล้วก็เอาน้ำไปเทออก แล้วก็เติมน้ำใหม่นะคะ แล้วก็เทออกอยู่อย่างนั้นละค่ะ เดี๋ยวก็ดูว่ารสมันขมรสหรือยังนะคะ ถ้าขมแบบพอดีแล้วเราก็ค่อยมาปรุงต่อนะคะ ตำพริกค่ะ แล้วก็ใบยะนางนะคะ แล้วก็ข้าวหมานะคะ ใส่ด้วยกัน แล้วก็เอาลงไปในนี้นะคะ นี่ บางทีไม่ถนัดนะคะ ใบยะนางก็ให้เอามาขยำเอาเด้อค่ะ เอาเฉพาะน้ำเขียวๆมาลงนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอ่อมขี้เหล็ก ใส่หนังด้วยนะคะ ใส่ชูรส ใส่ปลาร้านะคะ แล้วเสร็จแล้วก็กินเลยนะคะ แต่ถ้าใส่ใบชะอมก็แซ่บนัวไปอีกแบบนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทางนู้นนะคะ เมล็ดปอเทืองค่ะ ไป เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าจะทำยังไงบ้าง นี่นะคะ ทุกคน เราก็จะเอาไอ้ผ้าเขียวนี่นะคะ บ้านแม่ผู้ใหญ่เรียกแย้งนะคะ หรือว่าผ้าอะไรที่เขาเรียกกันนี่นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะไปขนมาขึ้นไว้ตรงนี้นะคะ ไปขน เมล็ดเขาค่ะ ที่เราเกี่ยวไว้เมื่อเช้าเนาะ เมล็ดปอเทืองนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ไปเอามาใส่ก่อน ตั้งไว้ก็ได้ค่ะ FC เนาะ นี่นะคะเราก็จะขนมา เอาไว้อย่างนี้ค่ะ อันนี้แค่3แบกนะคะทุกคน แล้วก็เอาตักออกไปอีก นี่นะคะ ยังเหลืออีกเยอะค่ะนะคะ ยังเหลืออีกเยอะคุณแม่จะขนขึ้นมาให้หมดเลยนะคะ นี่ที่เราไปกองไว้นะคะ เดี๋ยวเราให้ ตากแห้งตรงนี้ไว้นะคะ นู่น ที่กองไว้ค่ะ นู่นนะคะ ยังเหลืออีกหลายแบกนะคะ จะขนขึ้นหมดแล้วก็จะให้ พ่อผู้ช่วยแทนมาไถให้นะคะ หรือว่ารถไถใครก็ได้ค่ะที่ว่างเดี๋ยวจะให้มาไถ หลังจากไถเสร็จแล้วเราก็ว่ากันอีกทีนะคะ จะยกล่องหรือว่า จะหว่านเลยนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ เช้านี้นะคะ ตรงนี้ โอ้โห น้ำตรงนู้นทำไมมันไม่หมุนเนาะ เดี๋ยวก็จะป่นแล้วล่ะค่ะนะคะ ป่นปลานะคะ ปลาช่อนเนาะ ป่นปลาช่อน ปลาค้อนะคะ ปลาค้อ เขาเรียกเอิ้นว่าปลาค้อนะคะ <laughs> เอิ้นว่าปลาค้อ ปลาค้อ แต่ว่าแม่นปลาค้อใหญ่เด้อค่ะ ปลาค้อน้อย มะเขือนะคะ อันนี้กินกับป่น มะเขือเดี๋ยวเอาไปล้างกินกับป่นนะคะ อันนี้มะเขือขาว อันนี้มะเขือขาวค่ะนี่ มะเขือขาวแล้วก็มะเขือเขียวนะคะนี่ ห้าอันหกอันนี้น่าจะได้นะคะ 5 บาทเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็กินกับป่นนะคะ ที่นี่ลมมากเลยค่ะนะคะ ลมดีดี ลมดีมากเลย เดี๋ยวหลังจากกินข้าวก็จะแบกขึ้นมาไว้ตรงนี่นะคะ นี่ผ้าตรงนี้ เดี๋ยวเอามาตากไว้ให้มันแห้งนะคะ แล้วก็ค่อยขยำเอาเมล็ดนะคะ เมล็ดเขาก็จะเป็นดำๆเนาะ แล้วก็จะเก็บไว้หว่านรอบหน้านะคะ โอ้ นะคะ ลมดีดี คือลมคักแท้ คือลมคักแท้นะคะ บ้านไร่ นู่นค่ะ กังหันก็หมุนอยู่นะคะ ทางนู้น ทุกคนนะคะ หมุนนะคะ หมุนติ้วๆอยู่เลย สวย อากาศดีดี นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นธงนะคะ ทางด้านนี้ นี่นะคะ ธงก็ โอ้โห ปลิวซะเลยค่ะ โบกสะบัดอยู่ นี่นะคะ ช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกแหกหมานของแม่ผู้ใหญ่เด้อ เช้านี้ค่ะ อย่าว่าเช้าเลยเนาะ ก็จะเที่ยงแล้วค่ะ งั้นก็ต้อง FC ทุกท่านนะคะ ช่วยดูคลิปให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าข้ามโฆษณานะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ